สวัสดีค่ะ เพื่อนพนักงานธนาคารกสิกรไทย คลิปวิดีโอนี้เป็นการแนะนำให้รู้จักประเภทเครื่อง EDC และวิธีการใช้งานนะคะ EDC ของธนาคารปัจจุบันที่ใช้อยู่จะมีหลักๆอยู่ 2 รุ่นนะคะ รุ่นแรกคือ VeriFone VX 520 และอีกรุ่นหนึ่งคือ Castle V3 นะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ สามารถใช้กับซิมการ์ดได้ ใช้กับสายโทรศัพท์ก็ได้ หรือจะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตของทางร้านค้าได้นะคะ ดังนั้นการเชื่อมต่อแต่ละประเภทเนี่ยทางธนาคารก็จะดูจากใบสมัครที่ทางสาขาหรือทีมขายระบุเข้ามาว่าร้านค้าต้องการเชื่อมต่อแบบไหนนะคะ เราก็จะใช้กับ 2 รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตการใช้งานการรูดบัตรนะคะ เอาเครื่องแรกนี้ก่อนนะคะ เครื่อง VeriFone จะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยจะมีเมนูการทำรายการอยู่นะคะ นี้ถ้าเราเริ่มรูดบัตรเนี่ย เราสามารถที่จะใส่จำนวนเงินได้เลยนะคะ ยกตัวอย่าง 10 บาท หน้าจอจะบอกอัตโนมัติว่าให้เสียบบัตรนะคะ แล้วก็เสียบบัตรที่เป็นชิปเข้าไป พอเครื่องอ่านข้อมูลในชิป confirm ว่าเป็นเบอร์บัตรนี้ยอดเงินนี้บอกใช่ อันนี้คือธนาคารส่งข้อมูลมาขออนุมัติวงเงินนะคะ ฉีกส่วนแรกให้ผู้ถือบัตรลงนามนะคะ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้เครื่อง EDC ปริ้นตัวที่เป็น Customer Copy คือส่วนนี้ให้กับผู้ถือบัตรนะคะ ส่วนแรกเมื่อผู้ถือบัตรเซ็นชื่อให้ทำการตรวจสอบลายเซ็นว่าตรงกันกับข้างหลังบัตรนะคะ อันนี้คือการทำรายการขาย ทีนี้ถ้าจะทำรายการยกเลิกของรุ่น VeriFone นี้ จะเห็นว่ามีเมนูรายการยกเลิก ให้ใส่รหัสผ่านของเครื่องนะคะ ซึ่งรหัสผ่านนี้ทาง vendor ตอนที่เขาไปส่งเครื่องเขาจะมีการแจ้งนะคะ ว่ารหัสผ่านคืออะไร เบอร์ของสลิปนะคะที่ต้องการยกเลิกจะมาจากข้อมูล trace number นะคะ บนสลิป อันนี้คือ 05 ตัวและเลข 3 กดโอเคซึ่งตัวเครื่องเนี่ยก็จะเช็คขึ้นมาว่าใช่เบอร์บัตรนี้ไหมยอดเงินนี้ไหม ซึ่งให้ร้านค้าตรวจสอบนะคะ ว่าเป็นรายการเดียวกันกับรายการที่ต้องการยกเลิกถ้าใช่กดโอเคสลิปก็จะออกมาว่าเป็นรายการยกเลิกนะคะ ทางร้านค้าจะเก็บไว้ชุดหนึ่งว่าเป็นหลักฐานที่ได้ยกเลิก สั่งพิมพ์อีกใบหนึ่งเพื่อเป็นหลักฐานให้ผู้ถือบัตรทราบว่ารายการเมื่อสักครู่นี้ทางร้านค้าได้ยกเลิกแล้วนะคะ อันนี้เป็นการทำรายการนะคะ สมมติทุกสิ้นวัน เราต้องทำการโอนยอดเข้าบัญชีนะคะ หรือเรียกว่า settlement เลือกเมนูโอนยอดเข้าบัญชี ใส่รหัสผ่านนะคะ แล้วก็เลือกรายการโอนทั้งหมดนะคะ กำลังส่งข้อมูลกำลังพิมพ์ อันนี้คือเป็นสลิปของการโอนยอดนะคะ นี่ cancel เรียบร้อยนะคะ สลิปของการโอนยอดก็จะมีว่าเป็นโอนยอดขายกี่บาท มีประวัติการวอยการ refund อะไรต่างๆขึ้นมานะคะ อันนี้สำหรับรุ่น VeriFone VX 520 นะคะ ถัดมาเป็นเครื่อง Puzzle V3 นะคะ เครื่องนี้เนี่ยวิธีการใช้งานนะคะ หน้าจอจะดูแตกต่างกัน แต่ว่าวิธีการใช้งานง่ายเหมือนกันเลย เริ่มต้นถ้าร้านค้าต้องการรูดบัตรนะคะ ใส่จำนวนเงินเข้าไป ยกตัวอย่าง 11 บาทนะคะ กดโอเค ถ้าเกิดผู้ถือบัตรมีบัตรที่เป็นบัตรแบบแตะได้เนี่ยให้แตะได้เลยนะคะ ยอดที่ไม่เกิน 1,500 แต่ถ้าไม่มีเราก็ทำการเสียบบัตรเข้าไปนะคะ เมื่อเสียบบัตรเครื่องก็จะอ่านข้อมูลจากชิปการ์ดนะคะก็กด confirm โอเค เมื่ออนุมัติวงเงินนะคะ สลิปปริ้นออกมาเช่นกันนะคะ ฉีกส่วนแรกให้ผู้ถือบัตรเซ็นชื่อนะคะ หลัง